สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับพ่อนายนะครับ วันนี้พ่อนายมีสื่อการเรียนการสอนที่พ่อนาย สั่งซื้อ มาจากร้านค้าร้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นนี้นะครับ เห็นไหมครับ กอไก่ขอไข่ ขอขวดนะครับ ก็จะเป็นฟังพูดอ่านเขียนเลยนะครับ เดี๋ยวพ่อนายจะแกะให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เป็นฟังพูดอ่านเขียนเลยนะครับ เป็นโปสเตอร์พูดได้นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านหลัง เขาก็จะแถมถ่านมาให้นะครับ พ่อนายแกะแป๊บนึงนะครับ แถมถ่านมาให้นะครับ เป็นถ่าน เป็นถ่าน 3A นะครับ3ก้อนนะครับถ่าน 3A 3ก้อนนะครับ เดี๋ยวพ่อนาย จะรีวิวให้ดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ในกล่องนี้ เขาก็จะให้ สมุดมาด้วยนะครับ เป็น หนูน้อยหัดคัดนะครับ ด้านในก็จะเป็น กอไก่นั่นแหละครับกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะครับ ก็จะเป็นรอยปากนะครับ เป็นตัวหนังสือเป็นรอยปากให้เรา ฝึกพา ลูกเขียนนะครับ อันนี้ก็จะพาน้องชีวาเขียนเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหนูน้อยชอบอ่านนะครับ ก็จะเป็นกอไก่ถึงฮอนกฮูกเหมือนกันนะครับ ก็จะพาลูกอ่านนะครับ กอไก่ถึงฮอนกฮูกนะครับ โอเค สมุดผ่านไปนะครับ ตัวนี้ เมื่อเราใส่ถ่านแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นด้านบนก็จะเป็นลำโพงนะครับ ไปฟังกัน ปุ่มเปิดก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อเราเปิดเสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ได้ยินไหมครับ
พยัญชนะไทย
เป็นภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวพ่อนายจะลองกดให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ
กอไก่
เดี๋ยวพ่อนายจะกดให้ครบฮอลูกฮูกเลยนะครับ เดี๋ยวพ่อนายขออนุญาต เอียงโต๊ะนิดนึงนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ
กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ฉอฉิ่ง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอปะตัก ถอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง ฮอนกฮูก
ตรงนี้ก็จะเป็นรูปกุ๊กกุ๊กเขาจะเขียนว่ากุ๊กกุ๊กไก่นะครับแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ music เนาะเราลองกดดูนะครับ ก็จะมีเพลง น่าจะเป็นเพลงกอไก่นะครับ เป็นกุ๊กกุ๊กไก่ครับ
มาต้นใหญ่
ไม่มีนมให้ลูกกิน
นกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดินทำมาหา
โอเค ขออนุญาตหยุดก่อนนะครับ
ตามประสาไก่เอ๋ย
โอเคส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเพลงต่างๆเหมือนกันนะครับมีเพลงด้วยนะครับ ดูนะครับตัวนี้ก็จะเป็น อะไรนี่จันเอ๋ยจันเจ้านะครับเป็นเพลงกล่อมนอนนะ จันเอ๋ยจันเจ้า ฟังนะครับใช่ไหม
จันเอ๋ยจันเจ้า
โอเคจันเอ๋ยจันเจ้า
ข้าวของ
ตัวนี้ก็จะเป็นโยกเยกเอ๋ยนะครับ
โยกเยกเอ๋ย
ถัดมาก็จะเป็นก๊าบก๊าบ นะครับเป็นเป็ดก๊าบก๊าบนะครับเป็ดอาบน้ำในคลอง อันนี้ก็จะเป็นนิ้วโป้งอยู่ไหนนะครับนิ้วโป้งอยู่ไหนนิ้วโป้งอยู่ไหน
บอใบไม้
นะครับอันนี้ก็เป็น อะไร จ้ำจี้ผลไม้ แมงมุมขยุ่มหลังคานะครับ
แมงมุม
อันนี้แมงมุมลายตัวนั้นนะครับ แล้วก็จะมี ตัวนี้อีกนะครับ เป็นจับปูดำนะครับ โอเคตัวนี้มีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับเห็นไหมครับเห็นปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงไหม นะครับ เพลงทั้งหมดก็จะมีทั้งหมด8เพลงนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8ลืมมี9เพลงนะครับแล้วก็จะมีกุ๊กกุ๊กไก่ด้วยนะครับโอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับ150 บาทนะครับที่พ่อนายซื้อมาไว้ สอนน้องชีวาเนาะแล้วก็ให้น้องชีวาหัดนะครับ พ่อนายว่าคุ้มนะ150 บาทโอเค เดี๋ยวพ่อนายมีอีกกล่องหนึ่งนะครับ
แล้วพบกันใหม่นะจ๊ะ สวัสดีจ้า
แล้วเราก็ปิดไปเลยนะครับ ถ้าเรา ไม่ใช้แล้วเพื่อประหยัดถ่านนะครับเพื่อรักษา การใช้งานของถ่านนะครับโอเค ไปดูนี้ ตัวนี้จะเป็น ABC นะครับ เป็น ABC เป็นฟังพูดอ่านเขียนเหมือนกันนะครับ ไปเดี๋ยวพ่อนายแกะ พ่อนายยังไม่แกะเลยนะ ABC พ่อนายก็ยังไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างข้างใน ขออนุญาตแกะก่อนนะครับ ซื้อ ไว้ให้ลูก ได้เรียนนะครับช่วงนี้ปิดเทอมด้วยนะครับโอเค ABC ก็จะประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวเขาห่อถุงมาเขาจะแถมถ่านมาให้ด้วย3ก้อน เป็นถ่าน 3A 3ก้อนนะครับ เขาจะห่อมาให้อย่างดีเลยนะครับ โอ้โหมีนี้ด้วยครับนี่เห็นไหมครับ หนูน้อย หัดคัด ABC นะครับหนูน้อยหัดคัดนะครับ ด้านในก็จะเป็น รูปตัวปะเหมือนกันนะครับ ให้เรา ผ่ารูปเขียดนะครับ แล้วก็จะมี ตัว B ใช่ไหมครับตัวนี้ก็จะเป็นด้านล่างก็จะมีคำให้หัดเขียนด้วยนะครับเห็นไหมครับ ด้านล่างก็จะมีคำเป็นคำว่าแบ็คด้วยนะครับ ตัว B นะครับ รูปปะเนาะ ตัวนี้หัดอ่านแล้วก็จะมีรูปภาพประกอบด้วย A B C นะครับเนี่ย A เล็ก A ใหญ่ B เล็ก B ใหญ่นะครับมีรูปภาพประกอบให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีคำตัวอย่างให้ด้วยนะครับ เช่นตัวนี้นะครับ cat ตัวนี้ cat cat แมวอย่างนี้ก็มีรูปภาพรูปแมวประกอบอย่างนี้นะครับ D dog ก็มีรูปภาพประกอบ Egg ไข่ก็มีรูปภาพประกอบนะครับ พ่อนายว่าดีมากเพราะว่า ช่วงนี้ปิดเทอมด้วยแล้วก็มีเวลาสอนลูก1 อาทิตย์ปิด1 อาทิตย์ นะครับ แกะ โอเค แกะฐานเลยนะครับ นายขออนุญาตแกะแป๊บนึง เพราะว่าตัวนี้พ่อนายยังไม่แกะใส่เลยนะครับ แต่ว่ากอไก่พ่อนายลองดูแล้วนะครับมันก็เลยใส่ไปแล้วนะครับ ไม่ยากนะครับ ผู้หญิงก็ ซื้อมาให้ลูกได้เล่นได้เหมือนกันไม่ยากอ่ะเปิดออกนะครับ ใส่ฐาน ขั้วลบไปลบขั้วบวกไปบวกโอเค ปิดฝา เรียบร้อย สวยงามมากนะครับ A B C ภาษาอังกฤษนะครับ ตรงนี้ปุ่มเปิดจะอยู่ตรงนี้
K
โอเค
K
เปิดแล้วนะครับ <laughs> มีอะไรบ้างเนี่ย พ่อนายลองกดดูนะครับ พ่อนายลองกดดู
A
โอ้โหชัดแจ๋วเลย
B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
โอเคนะครับครบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ยครับพ่อนายมันกด
English alphabet.
อิง โอเค
Vocabulary. And.
ตัวนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นเพลง มีเพลงภาษาอังกฤษมี1มี2มี3 4 5 6 7 8 8เพลงด้วยกันนะครับที่แถมมากับ แผ่นนี้
Twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so
โอเค มี Twinkle
high.
มี Round Round This is the way นะครับ Let's sing together โอเค อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐาน ABC song นะครับ ABC song นะ นี่เยอะแยะไปหมด Are you sleeping นะ Are you sleeping อันนี้มี 1 2 3 4 ด้วยนะมี 1 2 3 4 ด้วยนะครับ โอเค
2 3 4
โอเค พ่อนายก็ได้มา2ชุด A B C แล้วก็ กอเอ๋ยกอไก่ จนถึงฮอนกฮูกนะครับ ได้กอไก่ กอไก่ถึงฮอนกฮูกแล้วก็ A ถึง Z มาให้น้องชีวาเอาไว้ประกอบ กับที่พ่อนายจะสอนน้องชีวาเวลาวันหยุดเวลา ปิดเทอมอะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาการเรียนการศึกษาของลูกเนาะเพื่อพัฒนาสมองดีกว่าให้ลูกเล่นเฉพาะโทรศัพท์หรือว่า เล่นดินเล่นทรายที่มัน ไม่ได้พัฒนาความรู้เข้ามาเท่าไหร่ ไม่ใช่ว่าไม่ให้เล่นนะครับ ก็ให้เล่นแต่ว่าตัวนี้เราก็จะเสริมพัฒนาการของลูกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวนั้นก็เป็นประสบการณ์ชีวิตอีกแบบหนึ่งตัวนี้เราก็จะสอนเป็นความรู้นะครับ เพื่อไปโรงเรียนจะได้เรียนทันเพื่อน ไม่ต้องแซงเพื่อนไม่ต้องเก่งกว่าเพื่อน แต่ว่าให้เรียนทันเพื่อนแล้วก็เรียน ไปกับเพื่อนได้นะครับกล้าแสดงออกตัวนี้เราสอนไปแล้วก็อาจจะรู้กว่าเพื่อนก็ประมาณนี้นะครับ
เด็กๆจ๊ะ ฉันรออยู่ตรงนี้นะ
โอเคเดี๋ยวพ่อนายขออนุญาตปิดก่อน
บ๊ายบาย
โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ มานำเสนอ มารีวิวเฉยๆนะครับ มารีวิวว่า เป็นอุปกรณ์อีกหนึ่งอย่างที่เราสามารถซื้อ มา สอนลูกมาฝึกสอนหรือว่าให้ลูกศึกษาเองอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มาโฆษณาให้อะไรให้ใครนะครับ เพราะว่าตัวนี้พ่อนายก็ซื้อมาเองแล้วก็ มาฝึกตั้งใจที่จะมาฝึกให้น้องชีวาจริงๆครับ ส่วนเรื่องการที่น้องชีวาจะถ่ายคลิปเกี่ยวกับตัวนี้พ่อนายก็ไม่รู้ว่าน้องชีวา จะพร้อมหรือยังนะครับ เอาไว้ให้น้องชีวาพร้อมพ่อนายก็จะมาถ่าย ให้น้องชีวากดให้ดูแล้วก็ให้น้องชีวาท่องตาม หรือว่าให้น้องชีวาเขียนพ่อนายก็จะทำตามไปด้วยนะครับ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปของพ่อนายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อนายด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อนายและน้องชีวานะครับนะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
2 ชุดนี้ก็อยู่ในราคา 300 บาทนะครับ
ถ้าชอบคลิปของพ่อนายและน้องชีวาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อนายด้วยนะครับ กดติดตามตรงนี้ครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดทั้งหมดครับ เพื่อให้ช่อง Cheeva Channel นั้นแจ้งเตือนไปให้ทุกท่านว่าทำคลิปออกมาใหม่แล้วนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับผม